ราศีสิงห์ ราศีเมษ ราศีเมถุน ราศีกรกฎ ราศีตุล แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ 6 ราศีนี้นะคะ เขาบอกว่าจะมีคนรักมาเปย์หนัก ผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูนะคะ ดวงDทูเดย์กลับมาแล้วค่ะกับแป๊กซีนะคะ มาดูว่า 6 ราศีต่อไปนี้ที่กล่าวมาเนี่ยมีราศีของคุณหรือเปล่า ราศีสิงห์เนี่ยช่วงนี้เขาบอกว่าเป็นดวงที่เมตตามหานิยมสูงนะคะ จะมีผู้ใหญ่มารักใคร่เอ็นดู บางคนได้ทรัพย์ได้มรดกจากการที่ท่านเอ็นดูเราก็เลยให้ทรัพย์ให้เงินมานะคะ ต่อไปเป็นราศีเมษ ราศีเมษเขาบอกว่าเป็นดวงมหาเสน่ห์เกี่ยวกับเทวดา เทพเทวาต่างๆนะคะ เรียกได้ว่าใครไปขอพรขอโชคเนี่ยก็จะได้ตามที่ขอนะคะ ใครขอเงินก็ได้เงิน ใครขอความรักก็ได้ความรัก ใครของานใหม่ก็ได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นราศีเมถุนนะคะ ราศีเมถุนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นดวงเมตตาจากเรื่องของการทำงาน ก็คืออาจจะมีผู้ใหญ่ที่ทำงานเนี่ยเอ็นดูเมตตานะคะ อาจจะมีดวงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองนะคะ เพราะว่าเห็นความสามารถของเราที่สำคัญตำแหน่งที่ได้มาเนี่ยเป็นตำแหน่งที่จะได้ทั้งเงินเดือนสูงขึ้น ได้เงินมากขึ้น ได้ตำแหน่งที่สูงขึ้น แล้วก็การทำงานที่มีความสุขขึ้นด้วยนะคะ ต่อไปเป็นราศีกรกฎนะคะ ราศีกรกฎเนี่ยเขาบอกว่าเป็นดวงเมตตามาจากบริวารค่ะ บริวารเนี่ยจะให้โชคให้ทรัพย์นะคะ คอยหนุนดวงอย่างเช่นใครที่เป็นหัวหน้าหรือใครที่มีลูกน้องอยู่เนี่ยลูกน้องหรือว่าเด็กๆในบ้านเนี่ยก็จะหนุนดวงแล้วก็พารวยพาให้ดวงชะตาดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นราศีตุลค่ะ เขาบอกว่าเป็นดวงที่เทวดาเมตตานะคะ เทวดาต่างๆที่อยู่ใกล้ตัวคุณ เช่นเทวดาเจ้าที่ที่บ้านหรือเทวดาเจ้าที่ที่ทำงานอย่างเงี้ยจะให้โชคให้ทรัพย์นะคะ อย่าลืมซื้อเลขเกี่ยวกับที่บ้านของคุณเลขเกี่ยวกับที่ทำงานนะคะ ท่านจะให้โชคแล้วก็อย่าลืมหมั่นกราบไหว้บูชานะคะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำถวายอาหารอะไรให้ท่านบ่อยๆนะคะท่านจะยิ่งเสริมดวงเรานะคะ ต่อไปเป็นราศีสุดท้ายคือราศีพิจิก ราศีพิจิกเขาบอกว่าดวงเป็นเมตตามหาเสน่ห์จากคนรักแล้วก็คนรอบข้างนะคะ คนรักเนี่ยจะให้โชคราศีพิจิกเนี่ยใครมีแฟนนะคะ หรือใครมีสามีใครมีภรรยานะคะ ก็จะหนุนดวงพากันร่ำพากันรวยนะคะ ค้าขายก็มีแต่ความปังๆนะคะ พากันหนุนดวงส่งเสริมกันดีนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์กับรอบข้างนั่นเองนะคะ ทั้งเพศตรงข้ามแล้วก็เพศเดียวกันนะ เกิดว่ามีเพศเดียวกันเนี่ยมาชอบเราก็อย่าเพิ่งปฏิเสธนะคะ ขอให้คุยกันไว้ก่อนผูกมิตรสัมพันธ์ไมตรีไว้ก่อนนะคะ ไม่แน่ในวันข้างหน้าเขาอาจจะพึ่งเราหรือเราอาจจะพึ่งเขาในทางใดทางหนึ่งนะคะ ก็อย่าเพิ่งตัดสัมพันธ์นะคะ ขอให้รับความรักนั้นเอาไว้นะคะย้ำอีกทีนะคะ ราศีสิงห์ ราศีเมษ ราศีเมถุน ราศีกรกฎ ราศีตุล แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ ช่วงนี้มีดวงรักใคร่เอ็นดูนะคะ คนรักเปหนัก ผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูนะคะ เทวดารักเทวดาหลงนะคะ อย่าลืมน้อมรับคำทำนายสาธุนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ